กลับมาลุ้นกันต่อเมื่อสักครู่นี้เราบอกคุณผู้ชมไว้ใช่ไหมคะว่าในช่วงนี้ในข้อนี้เจอเรื่องดีๆบ้าง เมื่อกี้เจอเรื่องหนักๆไปแล้ว แล้วงั้นเราจัดเรื่องดีๆ ให้แบบจัดหนักจัดแน่นจัดเต็มจัดพรึบได้ไหม
จัดไปเลย
เอามามาศึกข้อที่สอง
ศึกข้อที่ สองซุปตาราศีใดในช่วงนี้จะได้เป็นมหาเศรษฐี
สัญชาตญาณบอก
นี่
เพราะทั้งนี้มันแน่ใจ คนนี้สิมาแรงสายตาคงไม่หลอก จะให้รักแค่ไหน
เอามา น้องบอลตอบเสร็จแล้วค่ะ ตอบว่าราศีกรกฎค่ะ
ครับผมทำไมครับ
มากมาก
ก็อันนี้ตอบโดยใช้หลักฐานอ้างอิงครับ
ก็
ก่อนหน้านั้นประมาณสองเทป
ครับ
ราศีกรกฎออก ก็ออกมาว่าเออจะรวย
อ๋อข้อมูลข้อมูลเดิมอือฮึอือฮึ
ใช่ใช่ว่าจะมีเออรวยไม่รู้เรื่อง จะได้รับทรัพย์ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แบบเราไม่ได้ตั้งตัวเลย
ใช่ใช่ครับผมอือฮึก็
เออ
เราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นมหาเศรษฐี
เลย อ่าก็เลยเอา
เอาข้อมูลเดิมมาอ้างอิง
ครับผม
อ่ะ
มีแววใช่ไหม
ก็ขอให้มีแล้วกันครับ
โอเคโอเค
เอามาน้องน้องแก๊ปค่ะ
มาถึง พี่แก๊ป
น้องแก๊ปตอบว่าราศี พิจิกค่ะ
น้องแก้มบุ๋ม
แก้มบุ๋มค่ะ
ครับแก้มบุ๋มเขาชอบเลี้ยงพวกสุนัขอะครับ
อืมอืมอืม
แล้วผมมีเพื่อนที่เลี้ยงสุนัขแล้วก็ทำธุรกิจจากสุนัขเนี่ยมันก็สร้างรายได้ได้เยอะเหมือนกันนะครับ
อ๋อเอาเป็นไปได้ค่ะน้องแก๊ปมาพี่เป้ค่ะพี่เป้ตอบว่าราศี
พี่เป้
พิจิกค่ะ
แก้มบุ๋มเหมือนกันนะฮะ
คือเมื่อกี้เนี่ยครับคิดไม่ออกครับถึงวาดรูปครับแต่ว่าคุณแก๊ปนี่ชี้ทางสว่างให้ผมเลยครับ
ครับ
เออ
น้องแก๊ปผมเขาเป็นคนที่มี vision เรื่องเรื่องธุรกิจดีมากครับผม
เออ
อืม
ที่บ้านเขามี
เขาขายครีมแม่เขาใช่ไหม
อ่าเอาไว้หนีบอะไรก็ได้ครับ
ไม่ใช่นะมันครีมกิ๊บงี้มี
อ๋อ
เล่นมุกอะไรอ่ะเป้
ทำไมจะมาแห่ยังไม่ได้เล่นเลยเขาจะเล่า
เขาเล่นไอ้ครีมมันหนีบไปไป
ขายครีมครับผมแล้วก็
แต่ตลกแต่ตลกผมโอเคนะ
สุดยอดเลยครับขอบคุณมากครับ
เออเออเออ แสดงคุณแม่ขายครีม
ขายครีมแล้วตัวเขาก็มีมี vision สมมติว่าเขาเลี้ยงหมาไว้เนี่ยคือถ้าเกิดน้ำท่วมโลกเนี่ยเขาไม่เสียชีวิตครับผม
เพราะว่า
เพราะว่าหมามันจะหนีน้ำ เขาจะอยู่กับหมาตลอดนะเขา
อะไรอะไร
เขาจะหนีไปกับหมา
ตามหมา หนีไปกับหมา
ไม่ใช่
อ๋อ
ยังไงไม่ค่ะหนูเคยดู
เรื่องจริง
Animal Planet แล้วเขาก็บอกว่าสัตว์เนี่ยเขาจะมีสัญชาตญาณก็คือเวลาถ้าเกิดจะมีสึนามิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้ตัวก่อน หนูก็เลยบอกว่าเลี้ยงหมาไว้แบบให้ครบคนในบ้าน เวลามีอะไรก็เกาะหมากันไปคนละตัว
ก็คือว่าอย่างนี้น่าเศรษฐีนี้แน่นอนครับผม
เอออ๋อมค่ะอ๋อมตอบว่าราศี
ครับ
ราศีสิงห์ค่ะแม่
สิงห์ พี่เป้
ครับผม
ทำไมทำไม
คือดูจาก
เออเออ
งานของเขาที่มีอย่างต่อเนื่องแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม
อืม
น่าจะ
อืม
อืม
เป็นเศรษฐีในอนาคตครับคนนี้
ปกติตอนแรกก็เล่นอะไรนะเล่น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 ดนตรีอย่าง
เล่นดนตรีครับผม
และมีมีหนังมีละครมีโอ้โหเยอะแยะไปหมด
เดียว เออมีละครเออเพียบเลย
อืม
อ่าอ่าโอเค
อนาคตเศรษฐีแน่
อ่ะดูดูจาก
ครับผม
งานนี่แหละนะคะเอามาพี่เชนเอามาพี่เชนตอบว่าราศี
มาครับ
พิจิกค่ะแก้มบุ๋ม ถ่ายละครด้วยกัน
ตอนแรกเนี่ยก็รู้คร่าวๆว่าพื้นฐานทางครอบครัวแล้วก็อะไรหลายอย่างของน้องก็ดี
ราศีของเศรษฐีเกาะอยู่ที่แก้มบุ๋มแล้วตอนนี้ มีคนตอบแก้มบุ๋มหลายคน
พี่เจเจ
เจเจแต่ว่าราศี
สิงห์พี่เป้
พี่เป้ทำไม
โอ้ยดูจากความสามารถแล้วร้องเพลงเล่นดนตรีเล่นละครเล่นหนังอีก
มาน้องบีมค่ะน้องบีมตอบว่าราศีพิจิกแก้มบุ๋มด้วย เชื่อเขาเรื่องหมาฮะ
ไม่ไม่ เออเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีความสามารถดี สรุปก็คือว่าบทบาททางด้านการแสดงของน้องเขาดีคือความสามารถเขามีนะคะก็เป็น
อาจจะทำให้ร่ำรวย
ถูกเป็นเรื่องของอนาคต
เอาจริงๆนะบางทีพวกเราการแสดงของเรามันเป็นโอกาสที่ดีเปิดไปเปิดประตูไปสู่การทำธุรกงธุรกิจไงพี่พี่แจ็คน้องก็เป็นดาราน้องก็เปิดธุรกิจ
ใช่
ผสมพันธุ์หมาอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
ถูกต้อง
เออเอาจริง
เหมือนคุณทำฟาร์มปลาไง
เอ็มมี่แต่ว่าราศีกุม
พี่เกริก
นี่ไงพี่แจ็คแล้ว
ตาถึงมากตาถึงมาก
อาจจะมีฟ้าหลังฝนก็ได้นะคะเมื่อกี้ที่ธุรกิจปลาอาจจะ
ปลานี่เป็นธุรกิจตั้งต้นนะครับ
นั่นมันเรื่องเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
ยังมีอีกหลายธุรกิจนักสวนนันโถ
ร้านอาหารตำตำตำกระจายแหลกเหลว
คุกกี้คุกกี้
Jack in the box อยู่ในบล็อกอย่างเดียวไม่ออกมา
ถ้างั้นมองเห็นไหมเห็นช่องไหม
ก็ยังยังต้องสู้ต่อไปค่ะต้องมีวันนั้น
โอเค
อันนี้ก็เชื่อมั่นนะ
พี่แจ็คต้องมีวันพี่แจ็คต้องมีวันเป็นมหาเศรษฐีให้ได้นะคะอ้าวสเตฟานีค่ะราศีพิจิก
แก้มบุ๋มนะครับ
คือหนูหนูจะไม่พูดเรื่องหมาเลยนะคะหนูจะพูดเรื่องผลงานพี่แก้มบุ๋มเขาค่ะเหมือนแบบหนูได้ข่าวว่าแบบเขาถ่ายแบบหนังสือบ่อยช่วงนี้ก็แบบเงินมางานก็มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะรวยเร็ว
ก็เป็นนั้นได้เพราะว่าน้องละครก็เด่นงานตามๆกันก็มาอีเวนต์อีไม่เว้นก็ติดต่อมาเยอะเลยเนี่ยเออมาแก้มบุ๋มบ้างค่ะแก้มบุ๋มตอบว่าราศี ราศีพิจิกตัวเองตัวเอง
เกี่ยวหรือเปล่าเป็นธุรกิจตัวเองที่ทำหรือว่าธุรกิจหมาหรือว่า
อะไร
อย่างอะถ้าเป็นเรื่องหมาก็คืออย่างหมาของหนูก็คือเพิ่งไปประกวดมาแล้วก็จบแชมป์เรียบร้อยแล้ว
ได้แชมป์ไหม
ไทยแชมป์ค่ะ
ได้เป็นที่หนึ่งเลยเหรอประเภท
ก็คือเขาจะสะสมแต้มอะไรเงี้ยแล้วก็ครบเป็นเป็นแชมป์ไปอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างครีมอะไรเงี้ยค่ะก็คือเพิ่งเรียนจบก็อาจจะทำเกี่ยวกับของคุณแม่อะไรเงี้ยค่ะก็คิดอยู่ว่าจะเปิดเป็นบริษัทอะไรเงี้ยค่ะย่อยออกมาอีก
พี่เป้มองออกนะมองขาดนะ
ผมเคยเลี้ยงหมาอยู่ตัวหนึ่ง แต่หมามันก็หนีไปแล้ว เพราะผมไปแย่งข้าวหมากินครับ อำกันเล่นๆว่าตัวเองได้ครับผม
เราว่าว่าตัวเองแล้วก็ต้องตอบด้วย
คือที่ผมจะมาพูดนะครับคือเราต้องวัดจากที่แบบว่างานคือวัดจากตัวเองด้วยพรีเซนเตอร์ ถ้าเราเป็นพรีเซนเตอร์ ถูกต้องไหมฮะ
แล้วยังไงล่ะนี่เขาก็เป็น
พรีเซนเตอร์ไง
เนี่ยโอ้โหสองสามตัว
พรีเซนเตอร์ของเป้เยอะ
เออ
ของผมเองก็
สามตัว
เอ้ย
สาม
เมื่อเมื่อไรจะถึง เมื่อไรจะถึงกู
กล้องครับผม
เอาเมื่อกี้ไม่ได้ยกเหรอ
ยังฮะยังฮะยัง
แต่ว่าราศี ราศีสิงห์ค่ะ
ไม่เอา
เป้ค่ะ
เพราะดูจากโฆษณา
โฆษณา
แต่พี่เป้นี่
โฆษณา
งานอีไม่เว้นเนี่ยบ่อยมาก
บ่อยบ่อย
อ่ะ
จะลอง
เราก็มาเราก็ต้องมานั่งคุยกันก่อนว่า ความร่ำรวยของแต่ละคนเนี่ยจุดพอใจของแต่ละคนมันอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าคนมันไม่มีความรู้จักพอ ต่อให้มันมีเป็นร้อยล้านพันล้าน มันก็ไม่คิดว่าตัวเองรวย คิดว่าตัวเองเป็นมหาเศรษฐีหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงตอบ
ราศีกุมค่ะ เขาตอบตัวเอง
ทุกวันนี้ถึงแม้ว่าผมจะไม่มีเงินเป็นร้อยล้าน แต่ว่าผมมีครอบครัวที่มีความสุขนั่นมันยิ่งกว่าเงินทองมากองไว้ตรงหน้า
แล้วเรียกมหาเศรษฐีไหม
นี่แหละมหาเศรษฐีตัวจริง
ตัวจริงตัวจริง
ความสุข
ความสุขครับ
เอามาอาจารย์ลิงครบแล้วค่ะ
ฟันทิ้งซุปตาที่ในช่วงนี้จะเป็นมหาเศรษฐีคือราศี มีคนดูนะครับ ราศี ราศี
คู่อื่นจะเป็นไงไม่รู้นะครับ
แต่คู่ของเราแซ่บแน่ค่ะไอ้ยะ
ไหนชิชิมหน่อยแซ่บเปล่า